Uh huh. Yeah.
ดีหรือยังครับ
Uh, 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 yeah. Check this out, yeah, we like to party. Listen up, yeah, it's time.
สวัสดีคร
สวัสดีครั
บ
บ พบกับพวกเรา
พบกับพวกเรา Talk a Dog
Talk a dall
ว่าเปลี่ยนแนวหน่อยไหม
เปลี่ยนแนว
เออ
เอายังไงดี
แบบเข้ารายการแบบสบายๆวันนี้ relax วันอาทิตย์วันอาทิตย์
อ่า เออ ได้ เอาเอาใหม่นะครับ
โอเค เอาเริ่มใหม่เริ่มใหม่
ห้าสี่สามสอง action สวัสดีครั
สวัสดีครับ
บ พบกับพวกเรา
ยิน
เอาไหม
ยินดีต้อนรับ
เอาไหมเอาไหม
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ
สู่รายการ
Talk a dall
Talk a dall
ห้าสี่สามสองหนึ่ง
สวัสดีครั
สวัสดีครับ
บ เอาไหมเอาไหมเอาไหมโอ้
เอาห้าสี่สามสองหนึ่ง action สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ
Talk a dall นะครับ รายการนี้จะพาคุณผู้ชมมาพูดคุยเกี่ยวกับ
เรื่องราวประสบการณ์ชีวิต ไม่ว่าจะเป็นวัยรุ่น วัยทำงานหรือวัยชรา
ใช่ครับ อ่าที่มี
ก็ได้
ที่มีเรื่องราวที่จะมาเป็นบทเรียนให้กับน้องๆที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับ
ใช่
ได้เป็นอุทาหรณ์สอนใจนะครับ
ครับผม
แล้ววันนี้พวกเราก็มาถ่ายทำนอกสถานที่กันอีกแล้วนะครับ อยู่ที่ไหนครับพี่แฉก
หนองแล้งนะครับ บ้านโนน
บ้านโนนนะครับ
นะครับ เป็น เป็นสถานที่ เอ่อเขาเรียกว่าใช่
เป็นอ่างเก็บน้ำ
เป็นอ่างเก็บน้ำ
ประจำอำเภอแล้วก็จะเป็นแหล่ง
ใช่ อนุรักษ์พันธุ์ใช
อนุรักษ์พันธุ์สัตว์น้ำนะครับ ข่องอำเภอพรเจริญเรานี่เองครับผม
ครับ ครับผม
และที่ขาดไปไม่ได้เลยนะครับ ก็คือผู้สนับสนุนหลักของพวกเราก็คือร้านมังกรมอเตอร์นะครับ ร้านตั้งอยู่ที่บ้านน้อยเศรษฐีติดกับถนนพรเจริญโซ่พิสัยครับจำหน่ายรถยนต์ จำหน่ายรถมอเตอร์ไซค์มือสองนะครับ คุณภาพดีเกรดพรีเมียมนะครับผม
แล้วก็ร้านแพนด้าชาบูนะครับ จำหน่ายชาบู
เอาไหมเอาไหม ร้านเพนด้าชาบู
ร้านแพนด้าชาบูนะครับ ร้านตั้งอยู่หลังตลาดสดอำเภอพรเจริญนะครับ มีอาหารมากมายหลากหลายให้เลือกสรรเลยนะครับ ทั้ง
ครับผม
ชาบูทั้ง
ครับผม
ไก่ทอดเกาหลี
อ่าอาหารทะเลก็มี
อ่าใช่ครับ ลองไปชิมดูได้นะครับรสชาติถือว่าเยี่ยมนะครับ
ครับผม รับรองว่าบริการถูกใจอาหารถูกปากอย่างแน่นอนครับผมแล้วจะมีผู้สนับสนุนอีกท่านหนึ่งก็คือพลุงพลิงรถยกนะครับบริการยกรถตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงรถเสียรถแบตหมดหรือว่าหรือว่ารถประสบอุบัติเหตุนะครับสามารถโทรเรียกได้เลยนะครับที่เบอร์นี้ครับผมที่ขึ้นไปข้างล่างนี้นะครับ
เอาไงเข้าเรื่องเลยไหมครับ หรือว่าเอ้ยเดี๋ยวดิ มีน้องเขาถามคำถามเข้ามาพี่ปาล์ม
ถามว่า
ถามว่ารายการ Talk a dall ของเราเนี่ย
อืม
ที่เอาเรื่องเรื่องราวของคนนู้นคนนี้มามาเล่าเนี่ย
อ่า
มันเป็นเรื่องจริงหรือว่าพี่ปาล์มแต่งขึ้นมา
เป็นเรื่องจริงอย่างแน่นอนครับนะครับ เรื่องราวแต่ละเรื่องราวที่พี่นำมาเสนอในรายการ Talk a dall เนี่ยมาจากบุคคลจริงๆนะครับ
อืม
แต่ว่าในการเล่าเรื่องเนี่ยก็คือพี่จะอ่าขอยกชื่อไว้ก็แล้วกันนะครับ เพราะว่าเป็นสิทธิส่วนบุคคลของเขาที่เขาไม่ให้นำมานำเสนอในรายการนะครับผม
อืม เราจะไม่เปิดเผยชื่อและที่อยู่นะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับเพราะว่าเป็นสิทธิส่วนบุคคลของเขานะครับ
จะเปิดเผยได้เฉพาะสถานที่หรืออำเภอนั้นอำเภอนี้
อืม ใช่ครับ
เรียนอยู่โรงเรียนนี้เป็นบาง อี พี เท่านั้นนะครับ ที่จะสามารถเปิดเผยได้
ใช่ครับ เพราะบางเรื่องแบบในอี
ใช่
พี เนี่ยมันเป็นเรื่องราวค่อนข้างที่จะเซนซิทีฟเหมือนกันนะครับผม
อืม ใช่ครับ คำถามที่สองนะครับ ทีมงาน Talk a dall เนี่ย ที่เราทำรายการกันอยู่เนี่ย
อืม
มีทั้งหมดกี่คน
เดี๋ยวพี่นับก่อนนะหนึ่งสองสาม costume สี่
ใช่
ช่างไฟห้าพิธีกรหกเจ็ดสองคนครับผม
อ่า
<laughs> ทั้งหมดสองคนนะครับ <laughs> หรือว่าเพื่อนๆคนไหนนะครับ
ใช่ครับ
อยากจะชี้แนะอะไรก็ inbox เข้ามาหรือว่าคอมเมนต์เข้ามาด้านล่างได้เลยนะครับผมเพื่อที่จะพัฒนาและปรับปรุงให้รายการของเราดีขึ้นครับผม
ใช่ครับคำถามที่สามอ่าพวกพี่เนี่ยเป็นคนอีสานทำไมไม่ทำรายการเป็นภาษาอีสาน
อืม อ๋อ
ใช่
ก็คือแบบว่าทำไมก็ต้องบอกก่อนนะว่าพวกพี่เนี่ยเป็นคนบึงกาฬนี่แหละเป็นไทยอีสานร้อยเปอร์เซ็นต์คือกันครับแต่ว่าอยากจะให้รายการที่ออกไปเนี่ยเข้าถึงคนทุกภาค
ครับ ครับ อืม
เราก็เลยเลือกใช้ภาษากลางนะครับในการสื่อสาร
อืม
ผ่านทางอ่ะโซเชียลมีเดียหรือว่าผ่านทางรายการของเราอ่าเพื่อที่จะให้แบบว่าคนภาคอื่นภาคกลางภาคเหนือภาคใต้นะครับผม
อ่าใช่ อ่า ครับผม
ได้อ่า
ฟังรู้เรื่องอ่ะเอาง่ายๆเออสื่อสารเออสื่อสารกับคนทุกภาคให้ให้เขาฟังรู้เรื่องบางทีคนคนใต้ฟังภาษาอีสานไม่รู้เรื่อง
ฟังใช่ อ่าได้ฟังรู้เรื่อง ครับผม ใช่คนภาคกลางก็ฟังอีสานไม่รู้เรื่องก็เยอะแยะไปนะ
ครับ ใช่ จะจะฟังรู้เรื่องเป็นบางคนแค่นั้น
ใช่
ก็อยากให้เข้าถึงทุกจังหวัดนะครับ ทั่วประเทศนะครับถ้าเป็นไปได้ก็อยากมีแฟนคลับทั่วประเทศแฟนเพจทั่วประเทศ
ครับผม ใช่ครับ ใช่
จะดีมาก
ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์
ๆ แชร์ไปให้ถึงนะครับขอสักพันแชร์นะครับ
ครับผม
อี พี นี้คำถามที่สี่ครับว่าเราอะ Talk a dall เนี่ยเพจออกนอกบ้านเนี่ย มารวมตัวกันได้ยังไง
ก็ต้องเท้าความไปก่อนนะครับว่าก่อนหน้านี้พวกพี่ทำเคซี่บอยกันนะครับผมแล้วก็แยกย้ายกันไปทำมาหากินพอมาถึงจุดจุดหนึ่งก็คือเออเรามีเวลาว่างแล้ว
อืม ใช่ อืม
ก็เลือกเวลาว่างที่มันตรงกันนะครับมาเก็บ moment นะครับความเขาเรียกว่าอะไรทำกิจกรรมกับเพื่อนๆนี่แหละอ่าเก็บ
ใช่
moment ความทรงจำนะครับบันทึกไว้ในอ่าแฟนเพจ ถ้าแบบเออในอนาคตเราแก่ตัวไปใช่ไหมพี่แฉกเราก็ได้
ตอนตอนเราห้าสิบหกสิบปีเราก็มาเปิดดู
เออเปิดดูก็ได้เออเป็น
เออ อย่างน้อยเราเอ้ยเราเคยทำอันนี้นี่หว่า
ใช่หลักๆก็คืออยากจะให้มันบันทึกความทรงจำเกี่ยวกับ
ครับผม
เพื่อนนะครับ ว่าเรามีกิจกรรมทำร่วมกันและอีกอย่างหนึ่งก็คือ ในตอนเนี้ยแทบเราสองคนก็แทบจะไม่มีเวลาเจอกันเลยพี่ก็ทำงานพี่แฉกก็ค้าขายอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
เราก็เลยหาเวลาว่างสักอาทิตย์หนึ่งนะครับมาเจอกันมาทำกิจกรรมร่วมกันหน่อย แล้วเผอิญว่าเออเราก็ชอบทางด้านนี้อยู่แล้วนะครับ
อืมใช่
แบบพี่แฉกเขาก็เคยผ่านงานเบื้องหลังมาก่อนจากช่องรายการทีวีส่วนตัวพี่เองก็เคยเป็นพิธีกรให้กับรายการทีวีช่องหนึ่งมาก่อนนะครับก็เออมีความชอบเหมือนกันก็เลยนำกิจกรรมเนี้ย มาเป็นกิจกรรมที่ได้ทำร่วมกันกับเพื่อนๆนี่แหละครับ
ครบทุกคำถามนะครับผมหวังว่าน้องๆจะ
ครับผม
พอใจนะครับในคำตอบที่เราตอบไปมาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า
ครับผม ครับผม
เรื่องราวของ อี พี นี้เดี๋ยวให้พี่ปาล์ม เกริ่นนำไปเลยแล้วกันเพราะว่า
อืม อืม
คือ อี พี นี้บอกตรงครับว่าผมก็ยังไม่ได้ยังไม่ได้ยังไม่รู้พล็อตเรื่องเลยว่าเป็นเป็นเรื่องของใครเรื่องราวเป็นยังไงอะไรยังไงนะครับ
อืม ครับผม
เดี๋ยวให้พี่ปาล์มโซโล่เลยครับ
ครับผม อี พี นี้นะครับพี่ต้องต้องขอบอกเอาไว้ก่อนว่าพี่จะไม่เปิดเผยชื่อ ตัวของน้อง
อืม
แล้วก็ไม่เปิดเผยชื่อสถาบันที่น้องเรียนนะครับ
อืม
ก็คือน้องคนเนี้ยอยู่ที่อำเภอเซกาก็แล้วกันเปิดเผยได้แค่นี้นะครับ
ครับ
พอเรียนจบไปเรียนจบม หก ไปก็ได้มีโอกาสเข้าไปเรียนต่อในเมืองระดับมหาลัยอะนะ
อืม
ก็ด้วยความเป็นเด็กมหาลัยก็อยากมีรายได้เสริมแล้วน้องคนน้องคนเนี้ยเขามีหน้าตาที่ดี
ครับ อืม
ก็เลยไปสมัครงานนะครับอยู่ที่สถานบันเทิงแห่งหนึ่งก็คอยเชียร์เหล้าเชียร์เบียร์นี่แหละ
อืม ครับผม
นะครับผม
พี อาร์ ใช่ไหม
ก็ประมาณนั้นครับผม
เป็นงาน พี อาร์
ใช่คอยเชียร์เชียร์เหล้าเชียร์เบียร์
ปกติ ช ชงเหล้าชงเหล้าครับประมาณนี้
อ่า แล้วอยู่มาวันหนึ่งก็ไปเจอกับอ่าพี่ผู้ชายท่านหนึ่งวัยกลางคนแล้วแหละ
นะฮะ
อายุก็สี่สิบอัพละ
อ่า
อืม ก็เลยแบบว่า มีความสนิทสนมกันเพราะว่าพี่คนนั้นก็ค่อนข้างที่จะให้ทิปหนักกับน้องเขาอย่างเงี้ย
เออ อ่าชอบชอบเออ่
ใช เออ
มีความชอบ
อ่ะจ่ายค่าหอช่วยไหม
<laughs> เออ
เออ เงินกินขนมพอหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
เออ อ๋อคุณพี่สายเปย์
ประมาณนั้นครับผม
อ่าโอเค
ได้ยินว่าจะซื้อโทรศัพท์ใหม่เหรออ่ะงั้นเดี๋ยวพี่ช่วยกันแล้วกันนะ
อ่า อ่า ว้าวเลย
อ่า ใช่บางคืนก็จะมีอ่า สร้อยทองมาให้บ้างอืมก็ค่อนข้างที่จะเปย์
อือหือ
ก็อยู่มาวันหนึ่งก็อ่าสานสัมพันธ์กันไปจบที่ห้องนอน
ครับผม
ขอพูดแบบนี้เลยก็แล้วกัน
ครับ
แล้วเวลาผ่านไปพักหนึ่ง น้องคนนี้ก็เริ่มรู้สึกผิดปกติเพราะว่าประจำเดือนอ่ะไม่มา
ครับผม
ก็เลยเอาเรื่องเนี้ย ไปคุยกับ อ่าพี่ผู้ชายที่น้องสนิทด้วยนั่นแหละว่าเออ ตั้งครรภ์แล้วนะ แต่พี่แฉกรู้ไหมว่า
เรียกว่าคนรักได้ไหมเรียกว่าคนรักเลยดีกว่า
ก็ประมาณนะเอาเอาคนรักผมผมให้เป็นคนรักเลยก็ได้
อ่า อ่าเป็นคนรักกันนั่นแหละ
อ่า
ครับ
ก็เลยอ่าเอาเรื่องที่ตัวเองท้องเนี่ย
ไปบอกแฟน
ไปบอกแฟน
อ่า
อืมแล้วพี่แฉกรู้ไหมเขาตอบกลับมาว่าไง
ว่า
เขาให้เงินมาก้อนหนึ่ง แล้วก็บอกว่าไปจัดการซะ
อ้าวทำไมอย่างนั้นน่ะ
ฮะ
ทำไมถึงทำอย่างนั้นครับ
ก็เพราะว่าพี่ผู้ชายคนนี้เขามีครอบครัวอยู่แล้วมีลูกมีเมียอยู่แล้ว
อ้าว หายแล้ว
ก็เลยบอกว่าอ่ะเอาเงินไปก้อนนี้
อ่า
แล้วก็ไปจัดการซะ อืม
โอ้คงคงไม่ต้องขยายความแล้วครับว่าเอาไปจัดการซะมันหมายความว่ายังไง
ใช่ณเวลานั้นก็คือน้องคนนี้คือแบบ หูดับอ่ะได้ยินคำนั้นจากคนรักอ่ะเข้าใจปะ
ใช่ ใช่
หูดับป๊าบเข้าไป
คงสตันอ่ะคงคงจะสตันแบบ
คำถามเครื่องหมายเต็มหัวเลย
อึ้งอ่ะเนาะ
ใช่
อะไรวะ
ก็เพราะว่าเอา เขาก็มีคุณเป็นที่พึ่งไง
คือ ใช่
น้องผู้หญิงมีพี่ผู้ชายเป็นที่พึ่งใช่ปะ
แล้วแล้วเด็กในท้องก็เป็นเป็นลูกของทั้งสองคนน่ะเออ
ใช่ เออ เกิดเครื่องหมายคำถามเต็มหัวไปหมดเลยว่าฉันจะทำยังไงดีพ่อแม่ล่ะที่ส่งฉันมาเรียนอ่ะ
อืม อืม อืม
เอาไงอ่ะ
โอ้ เรื่องนี้ถือว่าดราม่านะครับเนี่ย
ค่อนข้างที่จะอ่าเป็นเรื่องราวเซนซิทีฟมากๆเลยนะครับแล้วก็เป็นอุทาหรณ์สอนใจให้กับ
ถือว่า เซนซิทีฟมากนะครับ ใช่
น้องๆวัยรุ่นได้ดีมากๆเลยนะว่าเออ อย่าไปเลือกเดินทางนี้ซะนะครับผม
ควรควรมีสตินะครับในการ
ครับผมในการตัดสินใจอะไร
ในการตัดสินใจอะไรรักใครสักคน
ครับผม
ต่อต่อครับพี่กำลัง อยากรู้ต่ออะเป็นยังไงต่อทีนี้
คือก็เลย
แล้วน้องเขาตอบว่าไง
น้องเขาไม่ตอบอะไรเลยครับก็คือเท่าที่รู้มาก็คือเรื่องราวเนี่ยเป็นรุ่นน้องที่สนิทกันกับเพื่อนผมนะ
น้องผู้หญิง
แล้วผมก็ไปขอเรื่องราวเข้ามาเพื่อเอามาเป็นอุทาหรณ์บอกต่อกับรุ่นน้องที่เข้ามาดูรายการนี้
อ่า อ่า ครับ
อืม
แล้วหลังจากนั้นล่ะเรื่องราวมันเป็นยังไงต่อ
เพื่อนผมนี่ก็บอกว่าอย่าคิดแบบนั้น เพราะว่ายังไงอ่ะ
อืม
ก็เป็นลูกของเราครึ่งหนึ่งเลือดเนื้อเชื้อไขครึ่งหนึ่งก็คือลูกของเราอ่ะ
อืม อืม
คุณจะทำอย่างนั้นได้ไงหนึ่งละบาปเลย สองคุณจะกล้าฆ่าเลือดตัวเองเหรอ
ใช่ดิ โคตร โอ้ฆ่าคนนะครับมันเป็นการฆ่าคนเลยนะเว้ย
ใช่
เออ
ฆ่าคนฆ่าชีวิต เด็กหนึ่งคนอ่ะ
ใช่ใช่
ก็คือเพื่อนผมก็แนะนำไปแล้วน้องก็อ๋อโอเค ไม่เอาออกก็ได้เพื่อนผมก็เลยบอกว่าไปหาพ่อกับแม่บอกไปตรงๆเลยว่า
อืม
ทำผิดพลาดเรื่องนี้ไปแล้ว
อืม
ถึงผู้ชายคนนั้นจะไม่รักแต่รับรองว่าพ่อแม่รักเหมือนเดิม
อืม
อืมน้องก็เลยตัดสินใจไปบอกพ่อแม่
ครับ
ก็โดนมาเยอะเหมือนกันนะครับทั้งโดน
ก็
โดนตีบ้าง
ธรรมดาครับ
ใช่เพราะว่าพ่อแม่ตั้งความหวังไว้สูงไงเขาเป็นลูกสาวคนเล็กนะ
ใช่ครับพ่อพ่อกับแม่ คาดหวังกับตัวเราไว้เยอะ
ก็ได้ยินมาว่า ใช่เพราะว่าได้ยินมาเขามีพี่ชายคนหนึ่งแล้วเขาเป็นลูกสาวคนเล็ก
อืม ครับ
อืมแล้วพ่อแม่นี่
ทั้งตีทั้งตีทั้งรักนั่นแหละครับยังไงก็
ใช่ครับตี
สั่งสอนนะเนาะ
ถ้า อืมด้วยความเป็นพ่อเป็นแม่นะ
ธรรมดาอืมใช่ครับ
อืม น้องเขาก็เลยอยากให้เราสองคนเอาเรื่องราวเนี่ย มาบอกต่อเพื่อเป็นบทเรียน
อืม
สำหรับพี่แฉก
โอ้มันเป็นเรื่องราวที่
อืม
มันเป็นเรื่องราวที่เป็นอะไรล่ะเป็นอุทาหรณ์ได้ดีมากๆเลยนะครับสำหรับพี่
ใช่ครับ
โอ้คนทั้งคนนะครับ
อ่ะกูถามกูถามมึงอย่างนี้
มันจะฆ่าลงได้ยังไงวะ
ถ้ามึงเป็นน้องเขา ตกอยู่ในสถานการณ์แบบนั้นอะที่
อืม
มืดแปดด้านหูดับมีเครื่องหมายคำถามเต็มหัวไปหมดอ่ะ
อืม
มึงจะแก้ปัญหาเฉพาะหน้ายังไง
ถาม
ไม่ใช่แก้ปัญหาเฉพาะหน้านี่ต้องแก้ปัญหา ในระยะยาวแล้วก็จะดำรงชีวิตอยู่ยังไง
เออใช่ ใช่
ณตอนนั้น
คืออายุแค่นี้ใช่ไหมครับอายุมหาลัยปีหนึ่งเนาะ
อืม ใช่
ก็
สิบเก้าปีประมาณนั้นนะ
ผมก็คงจะทำตามคำแนะนำเพื่อน ถือว่าเพื่อนน้องนี่แนะนำได้ดีมากเลยนะครับ
ใช่ครับ
ว่าควรไปปรึกษากับพ่อแม่ก่อนนะครับ
ใช่
สุดท้ายนะครับ ไม่มีใครที่จะรักเราเท่ากับพ่อกับแม่นะครับ ถึงถึงท่านจะดุด่าหรือว่าตีเรา
อืม
แต่ว่าในความรู้สึกจริง
อืม
ๆนะครับ ท่านน่ะรักเรานะครับ ยังไงก็ไม่มีวันทิ้งลูกอยู่แล้วไม่มีพ่อแม่คนไหนที่จะทิ้งลูกได้นะครับ
ใช่ครับ ครับผม ครับ
คือเป็นพี่พี่ก็จะทำตามคำแนะนำของเพื่อน
อืม
step แรกเลย
ใช่
ต้องปรึกษาผู้ใหญ่ก่อนเพราะว่าเราอายุน้อยไง
ใช่ครับ
ใช่ ไม่รู้จะเลี้ยงลูกคนเดียวได้ไหมยังไงแล้ว
อืม อืม
แล้วไอ้แฟนคนนั้นอาเสี่ยคนนั้นเอาเรียกเสี่ยแล้วกันเนาะ
เออเรียกเสี่ยไม่ง่ายดิ
เออ เขารับผิดชอบไหมไม่ส่งเสียไม่ดูแลไม่อะไรเลยเหรอ
อันนั้นกูไม่รู้อ่ะเพราะว่าเรื่องของน้องเขาที่กูคุยมามีแค่นี้
ไม่ อืมมีแค่นี้ใช่ไหมเพราะว่าเรื่อง
ใช่
เรื่องมันจบแค่นี้ จบแค่ตรงที่
อืม
เอาเงินไปแล้วไปจัดการซะ
เออ เออ
แล้วน้องรับเงินมาไหม มึงรู้ไหม
ก็น่าจะรับนะ แต่ว่าก็คือ
ก็ดีครับ รับไว้แหละเอาไว้เถอะเอาไว้ดูแลตัวเองเอาไว้ดูแลเด็กในครรภ์
เออ ใช่แต่ว่าอย่าอย่าไปทำตามที่เสียนบอกนะ
เออ แล้ว
เฮี้ย
แล้วแล้วเรื่องนี้มันผ่านมานานยังจะกี่เดือนกี่ปี
บอกเลย ไม่นานกูขอบอกว่าไม่นานก็แล้วกัน
เกิดขึ้นปีนี้ใช่ไหม
ใช่
โอ้
ก็อายุครรภ์น่าจะไม่กี่เดือนหรอก
คือ น้องตัดสินใจถูกนะครับ ที่ไปปรึกษาพ่อแม่
อืม
แล้วก็ทำตามเพื่อนแล้วก็ขอชมเพื่อนนะครับ ว่ามีสติมากๆนะครับที่แนะนำ
อืม
แนะนำให้น้องไปปรึกษาพ่อแม่นะครับ
อืม
ส่วนทางออกก็คือ โอ้ ผมก็ไม่รู้จะจะจะพูดอธิบายยังไง เพราะว่าเราเราเองไม่ใช่ผู้หญิง
ใช่
เราเป็นผู้ชาย
หรือว่าเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ดูอยู่เนี่ยเคยมีประสบการณ์แบบนี้ก็มาคอมเมนต์หน่อยนะครับผมเพราะว่าน้องเขาก็
อืม
เออน่าจะติดตามแล้วมั้งเพราะผมก็บอกว่าให้มาติดตามเลยนะ
ครับ ครับ
ในในแฟนเพจเนี้ยเพราะว่าถ้าใครที่เคยผ่านเรื่องราวแบบนี้มาแล้วก็สามารถมาแชร์ความคิดเห็นได้นะครับมาบอกหน่อยเพราะว่าตอนนี้เอาจริงๆกูก็สงสารน้องเขานะ
อืม อืม สงสารครับ อ่า รู้สึก รู้สึกเห็นใจนะครับ
อืม
รู้สึกเห็นอกเห็นใจและสงสารมากๆ
อืม
ขอพูดในในในนามของเอ่อผู้ชายแล้วกัน
ใช่
คือไอเสี่ยคนเนี้ย
อืม
แม่งโคตรหน้าตัวเมียเลยว่ะ
อืม
แบบว่า ถึงอย่างน้อยอย่างน้อยตัวเองมีครอบครัวอยู่แล้ว
อืม
และตัวเองได้กระทำผิดพลาดลงไปแล้ว
เออ
อย่างน้อยควรมีความความรับผิดชอบในในสิ่งที่ตัวเองกระทำลงไปนะครับ
อืม
ถึงคุณจะไม่รับเป็นลูกหรือคุณจะไม่เอ่อเขาเรียกว่าอะไรวะ ไม่รับอ่า
ไม่รับผิดชอบ
ไม่รับผิดชอบเอามาเป็นแต่งเป็นลูกเป็นเมียแต่ก็ควรจะส่งเสียเรื่องเงินทอง
ใน เออ เออเลี้ยงดูเขาหน่อย
ใช่
ไม่ใช่แบบว่าโยนเงินให้แล้วบอกว่าไปจัดการซะ
คุณจะฆ่าคนทั้งคนเนี่ย คุณทำได้ยังไง
เออ
ใช่ไหม
ซึ่งมันเป็นลูกของคุณไหม
ใช่มัน
เออเป็นลูกของมึงนะเว้ย
ไม่ว่าจะเป็นลูกใครหรือลูกคุณหรือ การฆ่าชีวิตชีวิตหนึ่งเนี่ยมันไม่สมควรนะครับ
อืม ใช่
มันเป็นบาปแบบบาปมหันต์เลยนะครับตกนรกหมกไหมนะครับ
อืม
อันนี้ผมในหลักศาสนาพุทธเนาะผมก็
เออ
เป็นชาวพุทธนะครับ เต็มตัว ซึ่งขอบอกได้คำเดียวว่า เสี่ยนี่เหี้ยมากๆครับ
ใช่ครับ
อย่าไปทำตามนะครับ เพื่อนๆน้องๆหนูๆ
ครับผม
คิดจะเป็นสายเปย์ก็มีสตินะครับ ทำถ้าเกิดว่า
ยืดอกพกถุงหน่อยก็แล้วกัน
เออ ยืดอกพกถุงกันบ้าง ถ้าเกิดว่าผิดพลาดอะไรลงไป
คนที่รับกรรมมาผู้หญิงนะเว้ย
ควรรับผิดชอบนะครับควรอย่างยิ่งนะครับ
ใช่ครับ
ควรอย่างยิ่ง ต้องมีความรับผิดชอบในระดับหนึ่งนะครับมากๆเลยแหละ
อืม
โอเค ผมก็ โอ้ฟังแล้วหดหู่นะครับ ไม่ ไม่ ไม่รู้ ไม่มีอะไรจะแสดงความคิดเห็น
เออ
เกี่ยวกับน้องผู้หญิง
ประมาณนั้น เออ
คือเห็นใจอะนะครับ ว่าน้องเดิน
ส่วน
เดินทางผิดพลาดด้วยแหละ
อืมการตัดสินใจนะ
อืม ยังอายุยังน้อยอยู่
อืม
ก็คงจะว่าเขาคงรัก รักมากแล้วมั้ง
ก็ต้องก็ต้องรักแหละอ่ะ
อืม
ผู้หญิงไม่รักมันไม่ยอม ต้องบอกก่อนนะว่า ผู้ชายอะใช้คำว่ารักเพื่อแลกกับเซ็ก แต่ผู้หญิงอ่ะบริบทมันจะต่างกันก็คือใช้เซ็กเพื่อกับเพื่อแลกกับความรัก
อ่า
เออบริบทมันก็เลยต่างกัน
อืม ครับ
ผู้ชายเวลามันต้องการอะไรมันได้หมดแหละ
อืม
อ่ะเอาง่ายๆพี่ก็เป็น
อืม
แฉมึงเป็นป่ะอืม สมัยก่อนอ่ะอ่าก็เป็นเหมือนกันนะครับผม
เป็น
แต่ว่า
อยากกินอะไรจ๊ะ <laughs>
ใช่ แต่ว่าพวกเราก็มีความรับผิดชอบไง เออพกถุงยางตลอดใช่ป่ะ
พาเขาไปเที่ยวนู่นหน่อย
ส่วน
โอ้ยไม่มีปัญหา
เออ เออ
มอไซค์บิดแป๊บเดียว
เออ
ครับ ทำได้ทุกอย่าง
ส่วนตัวพี่เองนะครับ พี่จะไม่ขอเอ่ยถึงเรื่องนี้ก็แล้วกัน แต่อยากจะบอกน้องๆที่เข้ามาดูก็แล้วกันนะครับว่า อย่าเอาตัวเองไปยึดติดกับวัตถุนิยมมากจนเกินไปนะครับ
อืม
เพราะว่าโลกเราทุกวันเนี้ยมันถูกหลอกด้วยโซเชียลมีเดีย นั่นก็คือแบบว่าใช้ของแข่งกันอะไรประมาณเนี้ย
อื ม ใช่
แต่ก็ต้องบอกก่อนว่าเอ่อน้องผู้หญิงคนเนี้ยเขาไปทำงานในสถานบันเทิงใช่ไหมผู้หญิงก็ต้องแต่งตัวอะไรแข่งกันอยู่แล้วนะครับ
อืม ต้องสวย
ก็
ต้องเซ็กซี่
ประมาณนั้น เพราะฉะนั้นน้องๆที่ดูอยู่พี่ก็อยากให้แบบว่า ไม่อยากให้เอาตัวเองไปยึดติดกับค่าวัตถุนิยมเปลือกนอกซะมากเกินไปนะครับว่าอย่าให้โฟกัสถ้าน้องเข้าไปเรียนในเมืองหน้าที่ของน้องก็คือเรียนซะ เป็นความภาคภูมิใจให้กับพ่อกับแม่ซะนะครับผมแต่ว่าจะหาอาชีพเสริมหรือหารายได้เสริมเนี่ยอันนี้พอพี่แนะนำเลยนะ
ครับ
เพราะว่ามันเป็นอะไรที่ดี เพราะว่าจะช่วยแบ่งเบาภาระให้กับพ่อแม่ได้
ครับ
แต่ว่าอย่าไปถลำลึกมากจนเกินไปนะครับผม
อืมใช่
ควรใช้ชีวิตเนี่ยอยู่ในร่องในรอยตามวัยที่เราเป็นซะ
ครับ
นะครับผม
อยู่บนเส้นทางของเรานะครับ อาจจะเขวบ้าง เซนิดหน่อยก็ไม่เป็นไร
ใช่ มันเป็น
ดึงตัวเองกลับมาให้อยู่ในทิศทางตัวเองให้ได้
ใช่ครับผมหรือ
อย่า อย่าถลำออกจนแบบ ถ้าเลยโค้งนี่คือ
อืม
นี่แหละครับ ชีวิตเลยโค้งก็จะเป็นประมาณเนี้ย
ครับผม หรือว่าเอาง่ายๆ ถ้ามีแฟนเนี่ย ทุกวันนี้การมีเพศสัมพันธ์เนี่ยมันเป็นเรื่องธรรมดาแล้ว ถามแฟนคุณเลย
ใช่
มีถุงยางไหม
อืม
ถ้าไม่มีไม่ต้องให้เอาครับ ที่ใครบอกว่ากูเห็นมานักต่อนักแล้วเฮ้ยเอาออกทันเอาออกทัน
ใช่ครับ <laughs>
เป็นไงล่ะมึงกูมารเกิด ไอ้พวกเบรกแตกทั้งหลายมันก็เยอะแยะนะครับ
ถ้ายังไม่พร้อม ถ้ายังไม่พร้อมก็ควรจะ
ใช่ครับ
ยืดอกพกถุงนะครับ
ใช่ เราไม่ได้ห้ามนะว่าไม่ให้คุณมีเพศสัมพันธ์
ใช่ มันเป็นเรื่องปกติ
แต่ว่า
เป็นเรื่องธรรมดาของคน
คุณก็ต้องรู้จักป้องกันด้วย ถุงยางในเซเว่นไม่กี่บาทหรอก
ใช่
อืม
การมีลูกเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะครับ อ่า ขอแนะนำในฐานะของคนที่มีครอบครัวนะครับแต่งงานแล้ว
อืม
พี่มีลูกสองคน การเลี้ยงลูกเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะครับที่
อืม อืม
ที่คนทุกคนจะสามารถทำได้
อืม
เราต้องมีเวลาให้เขาเกือบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ
อืม
ไหนจะต้องหาเงิน ไหนจะต้องทำงานใช่ไหม
อืม
เรื่องส่วนตัวเอง
อ่าใช่
แล้วก็ต้องดูแลลูกอีกนะครับ
อืม
ขนาดเลี้ยงกับเมียสองคนเนี่ย
อืม
อ่า ผมกับภรรยาเนี่ยเลี้ยงลูกช่วยกัน
เออ
ยังเหนื่อยปางตายนะครับ จะบอกให้เหนื่อยมากๆ
อืม
ความรับผิดชอบคือจากเราเคยมีความรับผิดชอบแค่ห้าสิบ ตอนนี้เพิ่มไปเป็นร้อยห้าสิบ <laughs> ใช่
<laughs> พอมีเพิ่มขึ้นมาอีกสอง เออ
ถูกต้องครับ
อืม ฉะนั้นก็ถ้าน้องได้ดูคลิปนี้อยู่นะครับ พี่อยากให้น้องเชื่อไว้อย่างหนึ่งว่า เด็กที่กำลังจะเกิดมาเนี่ย เป็นสิ่งที่ดีและมีค่าสำหรับน้องมากๆเชื่อพี่ไหม
ใช่ครับ
ฉะนั้นนะครับน้องครับ ตอนเนี้ยน้องไม่ได้ตัวคนเดียวแล้วนะ น้องมีอีกหนึ่งชีวิตที่กำลังจะเกิดขึ้น
ใช่
พี่อยากให้น้องตั้งใจวางแผนเลย คิดไว้เลยว่าจะทำเพื่อลูก
ควรใช้ชีวิตแบบมีสตินะครับ
อยาก ครับผม
หลังจากนี้ไปเนี่ย ควร ควร ควรที่จะมีสติ
เออ
นะครับ ไม่ว่าจะทำอะไรให้คิดถึง
ลูก
ลูกในท้อง เพราะว่าเราเนี่ยเป็นแม่คนแล้ว
ใช่ ใช่ครับ
นะครับ ถึง เอ่อ ยังไงก็ยังมีคุณตาคุณยายเนาะ
ใช่ ที่จะคอย support น้องอยู่
อ่าที่อ่าคอยช่วยเหลือ เชื่อเลยครับว่าความรักอะไรก็ตามแต่ไม่มี
อืม
ไม่มีอะไรที่จะ
ยิ่งใหญ่นะครับ แล้วก็สวยงามไปเท่ากับความรักของคุณพ่อแม่ใช่ครับผม
ความรักของพ่อแม่ใช่ ยังไงพี่ก็ขอเป็นกำลังใจนะครับ ให้น้องผ่านเรื่องราวเลวร้ายนี้ไปให้ได้ในเร็ววันนะครับ
อืม
แล้วก็
ครับผม
ขอให้ อ่า เด็กที่อยู่ในท้องนะครับ สุขภาพแข็งแรงนะครับ
ครับ ขอให้แข็งแรงทั้งแม่ทั้งลูกครับ แล้วก็อยากฝากถึงน้องๆผู้ชายที่เข้ามาดูรายการนี้ด้วยนะครับว่าถ้าอยากจะกินตับกับคนไหนนะครับ ก็ควรพกถุงยางไว้ด้วยนะครับ
ใช่
เพราะว่าถ้ามันพลาดพลั้งขึ้นมาแล้วเนี่ย คุณเชื่อไหมว่าไม่ใช่มีแค่คุณสองคนนะ
ใช
ที่ว่าจะเป็นทุกข์อ่ะ
่ ใช
พ่อ่แม่ของน้องผู้หญิง พ่อแม่ของน้องผู้ชายด้วย เออ รับรองว่ามีความทุกข์ใจอย่างแน่นอน
ครับ
และอีกอย่างหนึ่งก็คือลูกที่กำลังจะเกิดมา
ใช่
ถ้าในวัยแบบเนี้ย เอาจริงถ้าสมมติว่าเป็นในวัยเรียนมาคบกันเรามีเพื่อนอยู่คนหนึ่งใช่ไหม
นี่เออ
เออ
ใช่ใช่ก็เคย
ก็โอ้
ได้ยินเรื่องราวอยู่
มันก็
กว่ากว่าจะเขาเรียกว่าอะไร
ใช่
กว่าจะตั้งตัวหรือตั้งหลักได้ใช้เวลาหลายปี
ใช่ ใช่ครับ
นะครับ
เอาเรื่องง่ายก็คือกระอักกระอ่วนมากเลยอะ
อืม
อ่วมเลยแหละ
ใช่ไม่
อืม
พี่ไม่ได้บอกว่าการมีลูกเนี่ย
อืม
มันคือความทุกข์นะครับ มันคือความสุขนะครับ
ใช่ครับ แต่ว่า
แต่ว่าควรจะมีเมื่อเราพร้อมจริงๆนะครับ
เมื่อ ใช่
พร้อมจริงๆนะครับ
ครับผม
ไม่ใช่ว่า อยากมีอ่ะฉันอยากได้เหมือน
อืม
มันมันไม่ใช่การเดินไปซื้อขนมหรือไปซื้อรถที่ร้านค้านะ
อ่า
จะบอกให้คุณต้องพร้อมทั้งกายและใจจริงๆนะครับ
ใช่ น้องผู้ชายก็ควรกระเจียวก็ควรมีวินัยอ่า
อ่าควรมีวินัยควรมีความรับผิดชอบอย่ามักง่ายนะครับ
ครับผม
อย่างที่บอกแหละครับยืดอกพกถุง
ครับผม
นะครับส่วนน้องๆผู้หญิงนะครับก็เอาเรื่องราวนี้นะครับไปเป็นอุทาหรณ์ไว้สอนใจไว้เตือนสติตัวเองนะครับก่อนที่จะ
อืม
ทำอะไรลงไปนะครับ
ครับผม
ว่าเส้นทาง เส้นทางในการพลาดพลั้งอ่ะ
อืม
อ่ามันจะเป็นประมาณไหน
ใช่ครับผม
ใช่อยากมีชีวิตยังไงนะครับอยากจะใช้ชีวิตให้คุ้มค่าก็ควรมีสตินะครับในการ
ใช่ครับ อืม
ใช้ชีวิตในการเที่ยวหรือในการคบหา
ครับผม
กับแฟน
ใช่ครับ
ควรจะดูให้ดีๆควรมีวิธีรับมือและป้องกันนะครับ
อืม
มีลูกเมื่อพร้อมเท่านั้นนะครับ
ใช่ครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับ ที่มีเรื่องราวที่จะจะนำมาเสนอนะครับ หรือว่าอยากจะมาบอกเพื่อเป็นอุทาหรณ์ให้กับน้องๆนะครับ
ครับผม
ที่เข้ามาชมคลิปนี้นะครับ ก็สามารถคอมเมนต์หรือ inbox เข้ามาในที่เพจออกนอกบ้านของเราได้เลยนะครับผม
ใต้โพสต์นี้เลยนะครับใต้คลิปนี้เลย
ครับผม ผม ใช่ครับ ผมกับแฉกก็จะนำเรื่องราวนั้นนะครับ มาทอล์กกันเพื่อมาเป็นอุทาหรณ์สอนใจให้กับน้องๆที่เข้ามาดูในรายการนะครับผม
ไม่ว่าชีวิตเราจะดีหรือร้ายนะครับ สุดท้ายนะครับชีวิตเราต้องดำเนินต่อไปนะครับ
ครับ
ขอให้ทุกคนนะครับหรือน้องๆ ที่ผิดหวังเสียใจหรือดีใจ อยู่ในตอนนี้นะครับ จงมีชีวิตอยู่ต่อไปเพื่อวันพรุ่งนี้ครับผม
ครับผม สำหรับวันนี้พี่กับพี่แฉกก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ อี พี หน้ารับรองว่ามีเรื่องราวสนุกๆมาทอล์กกันแน่นอนครับ สำหรับวันนี้พี่สองคนต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
Uh-huh. Yeah. Uh, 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 yeah. Shooters out there we like to party. Listen up, yeah, it's time to start it. And I, and I know you got it. If you're with me, let's rock this party.